ชมย้อนกลับไปดูสาระสำคัญของเรื่องราวการเมืองที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันก่อน เมื่อวานนี้เป็นการประชุมครม.นัดสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์หนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปต่อภาคสองแล้วก็ยังเป็นนัดสุดท้ายของคสช.ด้วยที่สำคัญได้มีการออกคำสั่งครับเป็นคำสั่งตามอำนาจของหัวหน้าคสช.มาตราสี่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราคุ้นเคยกันออกมาเพื่อยกเลิกคำสั่งก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะแล้วก็
ที่เป็นมาตรา สี่สิบสี่
ไปยกเลิกประมาณ หกสิบหก คำสั่ง
ถูกต้องก็เป็นคำสั่งที่มองว่าไม่มีความจำเป็นแล้วนั่นเองนะครับมาติดตามสาระสำคัญสาระที่ออกมากันหน่อยนะครับราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่
ค่ะ
เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องการยกเลิกประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติบางฉบับที่หมดความจำเป็นซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งคสช.ฉบับสุดท้ายนี้เพื่อยกเลิกคำสั่งคสช.รวม หกสิบหก ฉบับมีผลตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปก็คือมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับ โดยคำสั่งดังกล่าวนั้นยกเลิกประกาศคสช.ยี่สิบแปด ฉบับอาทิประกาศคสช.ที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องขอความร่วมมือจากสื่อสังคมออนไลน์ประกาศคสช.ที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตและประกาศคสช.ที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องห้ามบุคคลเดินทางออกนอกราชอาณาจักรครับ และยังรวมไปถึงคำสั่งคสช.ยี่สิบเก้า ฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งคสช.ที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินหรือการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของบุคคลหรือนิติบุคคลเท่าที่จำเป็นแก่การรักษาความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมคำสั่งหัวหน้าคสช.สี่ ฉบับนะครับพร้อมกับให้ยกเลิกประกาศคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่เกี่ยวกับคดีที่อยู่ในอำนาจศาลทหารโดยบรรดาการกระทำความผิดตามประกาศคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.ไม่ว่าจะกระทำการก่อนหรือหลังคำสั่งนี้ใช้บังคับให้อยู่ในอำนาจการพิจารณาของศาลยุติธรรมส่วนการกระทำความผิดที่อยู่ระหว่างการดำเนินคดีของศาลทหารในวันก่อนที่คำสั่งนี้ใช้มีผลบังคับใช้ให้โอนคดีนั้นๆนะครับไปยังศาลยุติธรรมครับ แต่ทั้งนี้ไม่หมายความรวมไปถึงการกระทำความผิดที่กฎหมายว่าด้วยธรรมนูญศาลทหารบัญญัติให้เป็นอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลทหารโดยให้การกระทำความผิดดังกล่าวยังอยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลทหารต่อไปทั้งนี้การโอนคดีต้องไม่กระทบกระเทือนถึงกระบวนการพิจารณาใดๆที่ได้กระทำไปแล้วในศาลทหารก่อนวันที่คำสั่งนี้ใช้บังคับและให้ถือว่าบรรดากระบวนการพิจารณาได้ดำเนินการไปแล้วนั้นเป็นกระบวนการพิจารณาของศาลที่รับโอนคดีด้วยนอกจากนี้นะครับก็ยังให้ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่เกี่ยวกับการ กำหนดกรอบอัตรากำลังชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษเพื่อรองรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานอื่นของรัฐเป็นกรณีพิเศษจำนวน ยี่สิบ อัตราในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอีกด้วยนะครับก็เป็นการยกเลิกคำสั่ง หกสิบหก ฉบับนี้ที่เห็นว่าหมดความจำเป็นแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ